ยินดีต้อนรับสู่บุญนมัสการ พระธาตุหิน วัดภูจำปาสักประจำปี สองพัน
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sayfon_tps เนาะ
เซอร์มันมาขาย
ตอนนี้สายฝนก็อยู่ที่ งานวัดภูจำปาสักเนาะทุกคน มือสุดท้ายเนาะ บรรยากาศเนาะทุกคนว่าเฮามาก็ไผ่แน่ เอออันนี้ก็คือเฮามา
รถเขาสิตามแอวแล้วเนี่ยนี่แล้วแม่
อันนี้เฮามาพร้อมกับ เดอะพอนเนาะพระเอกผู้ไทย แล้วก็ไอ้เธออยู่หน้าเนาะ
พูดว่าพูดอะ ยังขึ้นคะแนน
วันนี้พากันมาดมขี้ฝุ่นแล้วอาทิตย์จริงเขาจะเมื่อเบิดแล้วเฮาหากันมาเนี่ย
โย่ฟ้าไปเซอร์
เขาจะเก็บเครื่องเก็บของเมื่อแล้วเข้าหากันมา เอ็ดเออ
ตำก็ตำกับกูบาตำ
<laughs> กูบาตามบ่เฮ็ดหยังเนาะ
ร้านไฮคือไฮของกินส่งเซอร์เผลอแบบ ได้
ครบทุกอย่าง
เด้กระโตกกันน่ะ
ฮะ
ไอ้เถอะ
ฮะ
กระโตก
กูซื้อเลย
เนี่ย
กูได้เลย ซื้อกูจะซีเซอร์ซิเลอร์บัดนี้บัดกูมือนะ
<laughs> เต็มแล้วนั้นเลย เต็มหลังรถเลย
มีคอนเซอร์แล้วรถกูนะ เต็มมีแต่กระโตกกระเบด ปานเยอะไปสร้างครอบครัวไหม ได้โคกได้ชาอีมีจักมา
<laughs> ซื้อโคกเอาไปต้มเอาไปต้มท่อม
เป็นบอลพักต้อมเด้ใส่โคตร
โอ้ไม้เกาหลังเลยฮั่น <laughs> ไม้เกาหลัง
มีล้อเหรอผม
เออ
ไม้โค้ดหลัง
เออ
เมื่อก็แบบยูลิ้น
ดี นี่
ได้ฮอนไม้โค้ดหลังคุณก่อนเลย
อืม
อันนี้มันดาบหรือไม่กระดาม
ไม้กระลาม
เนาะ เด้เห็นว่าวันนี้กูไป เข้าไปต้านเยิง กูได้กระเบนสายเข้านี่
โซก
มาเมื่อนี้ กูก็ได้ไม้กระดามนี่
ซา
ขาลงมายังซื้อ
โอ้ซกน้อยก็ได้
เออเนาะเออ
<laughs>
อ่ะ ซื้อซื้อซื้อ
นี่เหงาพี่ เอาไปตัดไม้สั่งไฟ
อ่ะ ไม่ไผ่แนมนะเออซื้อไปป้องกันตัวเองไม่ไผ่แนมหน้าฟันทิม
เขาไปตามไม่ได้เมื่อบ้าน ที่ที่อยู่แถวนี้แหละสูนะ ไป ไปตามมา
อันนี้ก็คือบรรยากาศมื้อสุดท้ายเนาะทุกคน
โอ้ อยู่ตายไปเลยวะ
ฮะ
อยู่เฉลยกับได้
อะไร
เขาจะเก็บเครื่องหนีมาแล้วหากระพากันมาโอ้หมกฟิโดล่าเบิ่งดู อาจจะเมื่อเนี่ยมาซื้อหมกซอยผู้สาวนี่ดู มาหาหมกอ่ะถ่ายให้แนมอน
เดี๋ยวมุกอันนี้มา
นั่นน่ะเสื้อสบายโหคักกว่านั้นนี่นะ
โอ้ตอนน้อยหนักขนาดเลย ดันยิงเดียว
อันเทเลอร์นี่นะ น้อยเนาะ ว่าสีดำ
เอาเราฮุบเพิงมือมันแล้วเอาเรากำลังลิ้น เขามือมาแล้วเขามาให้พ่อบอก
เออนั่นแหละเขามือมาได้เขาหากันมา
ซื้อไปนะเชอร์มันใบมันใหญ่ดีเอาไปเนี่ยเวลาครับจ้างกดมาต้นเด้ แนวเป็นเคยใช้ผู้ช้างแห่เนาะ แต่กดมันต้นเฮอพอเท่าเด้ ใช้ประโยชน์ได้ได้นี่
เออ กักเลย
อ่านเพราะเลยนี่นะ ห้าสิบได้บ่
ได้โบกมือเลยคน
เอ้า มึงว่าเลย
ห้าสิบพันได้บ่เอ่ย
มันรุดเฉยๆที่
เออไอ
ห้าสิบพันฮะ
เราต้องเราต้องมัดอันนี้ไว้น้องเอ้ย อันนี้เป็นหมวกคาวบอยมันเป็นฟีโดล่า
นี่
ยางมา
เอามาชูเพื่อจะเอา
อันนี้
น้ำดื่ม
ปิ้งไก่ขละเข้าไปงานบุญ
มามามีเสื้อธงจ้ะมีเสื้อจ้ะ อ่า ไปตามหลังม่อนมึงกอง อยู่ทางหลัง ไปก่อนในรถกูเรียกไปน้อง
ปลาขั้นฮอดผู้นี้คือสิไก่เติบผู้เนาะ
น่าจะไกล
โอ้เป็นชิงึดเผื่อดำ
ตอนนี้
สี่ห้าร้อยเมตรขับรถมาสี่ร้อยโลช่ำนี้ยังว่าไก่
ตอนนี้เราอยู่เท่งวัดปู่บ่วะ
อยู่ลม
อยู่ลมบ่
อันนี้บบุกประคำใช่ นี่แมน
แม่นบ่
มันตามหาประคำใช่กูจะถามว่ามันเป็นคนบ้านเลยเดี๋ยวนี้นะ
เห็นแต่ เห็นอยู่ใส่ทุบอยู่หันวะ
เออ
เห็นแต่เสื้อเนี่ยบ่เห็นคน
บริการกดน้ำหน้าหาด
มือสุดท้าย <laughs> โอ้ทางหลังมันเป็นหนองน้ำพุ่นน่ะ
อาบบ่
โอ้โห หึ
มันไปอยู่ตายเชื่อบักคำใช่กูซื้อเชื่อมึงไปเย็บใช่บ่เนาะ ว่ามันย่อเลย เขาจะโหไว้นะ
นี่คือสภาพพวกเรามาเล่นบุญเนาะ เหมือนมาหาควาย
นี่คือมาหาควาย
เหมือนเมื่อปองควายกลับแรง
แบบควายเฮนะ
<laughs>
มาหาควายแล้วลงเข้าปางบุญ
มีปืนบ่
อืม อันนี้เขาจะเก็บเครื่อง
แต่ถือซื้อพร้อมแล้วแม่นเลย
<laughs>
นะการสุขสบายดีทั้งพี่น้องเนาะทางเมืองจำปาสักนะพี่น้องเนาะเออ
เขาจะเก็บเครื่องเก็บของเมื่อแล้วเนาะทุกคนปุ่นนะ
วันนี้เวลาคือปีศาจน้อง ทางพี่น้องได้สิได้บุคคลชื่นชมจาก
เอามาว่านี้จอรถ
อ่า
บรรยากาศ
มาชื่น
ในงานทางที่สิบมุกแม่ห้องอุปกรณ์นี่
โอ้ของกินของอยู่นี่นะเป็นเอกลักษณ์ signature ของปากเซ มันต้องจังซี่เนาะนี่
มาแต่กลางเว้นกับมือ เอางานนี้เขาจ้างชาวบอดมาบ่สู
<laughs> แต่ผมจะถ่ายเป็นยาวๆเลยทุกคน
ต่อไปเด้อขอบใจเจ้าและอาเชียงใหม่เอ้าดื่มสติว่าตัวหนึ่งสิบกีบได้เด้อไม่ได้สดชื่นได้ก็น้องน้องสมองเห่าแล้วเราเริ่มต้นจะขึ้นไปวัดภูของเราอย่าลืมดื่มสิ่งนี้นะเป็นเครื่องดื่มพิเศษ
น้ำท่อมชัยพ้น
น้ำท่อม
ก็เสียน้ำเนาะอาจจะเป็นได้งานมาเลยเด้อสิบกีบเท่านั้นเนาะ
สติงสติง สติง
มาเลยเด้อมาเวแล้วกันได้เนาะนะฮะ
ตอนนี้กำลังขาแบบ อ่อนเพลียแล้วตอนนี้
มันนี่เฮ้ย โอเค โอเค ไอ้คอยยางเนี่ยจะเรื่องมัน มียางมาเกือบกิโลหนึ่งเนี่ยมาตามหาบูธว่าคำจ่ายมาตามหาชอบเขาคำจ่ายเพื่อที่ได้ไปฟันโคตรไปชอบแต่มีเห็นชอบมัน มีหูมาชอบมันอยู่เตอร์เนาะ ยางมันจะชุดแล้วตอนนี้นะ มีเห็น เฮ้ย มันกลับแล้วมีจัก
เจ๊งเลยจะบอก
เดี๋ยวไปถามมา
<laughs>
บักคำชายเพื่อกระก้นบ้านเลิกของมาพักก่อนเดี๋ยวนี้นะ
เขาตีแล้ว
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยโอ้ นี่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 
สวย
บูธนี่หน้าแวะบูธนี่หน้าแวะ
คาคาลงมายังกิน เบิ่งกินก่อน กำไรน้อยนึงก็เอา
อันนี้แม่นไปเลยน้ำท่อม
โอ้อันนี้เป็นเอ็มร้อยห้าสิบ
ปกติกินแต่น้ำท่อม
อืมเอานี่ไปส่งไปผสมกับน้ำทอมแซ่บเลย
เอ็มร้อยห้าสิบ
ได้สาย
Thank you thank you thank you
ได้สายโฟน
อ้อไม่ มันเป็นนั่นเลยตัวอ้อไม่
ถึงผู้หญิงกินได้แล้วก็เด็กน้อยอายุ
กระเทยกินก็ได้แม่นบ่
ได้ กระเทยกินแห่งดี
กระเทยกินแล้วนมใหญ่
เศร้าเป็นกระเทยเลย
แมนเศร้ากินแล้วเศร้าเป็นกระเทยเลย
อ้าว
<laughs> กินแล้วดี
มีฝรั่งพอง
กินแล้วดีดได้บ่
มันแมนอยู่บ่แม่ซื้อผู้สาวสามคนที่กี่โต๊ะผู้จัก
โบไม่ได้ตัว ห้าสิบสี่พันกีบ
อันนี้หันไหน
แม่
ขอซีบมึงก่อน มันคือรสชาติของเพชรเหรอวะ
มันจะเป็นออกเป็นน้ำผึ้งเพราะมันจะเป็นสูตรผสมน้ำผึ้ง จิกลับเวียงแล้ววะ
แม่น บ่มื้ออื่นพุ่น
เอาบ่ได้ไปคอนเสิร์ตอ่ะ
ไปมื้อแลงเจ้าสิไปบ่
ไปคือกัน
แซ่บรสชาติดีขากลับก่อนจังหวะกันเด้อคน
<laughs> Thank you
ไปต่อเฮา ก่อน
มันมีทางสองทางขึ้นแม่นบ่ โอ้มาขึ้นทางนั้นก็ขึ้นทางนี้
นั่งเสียเถอะ
โอ้แสดงว่ายังไกลอยู่เลยนี่ ตอนนี้พากันยางเลาะประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะทุกคน หากฮอดนี้ หากฮอดทางอัน ทางขึ้น แต่ก็บ่แม่นทางขึ้นเนาะ หากฮอดทางขึ้นแต่ว่าก็บ่แม่นทางขึ้น
แบบคือคักเนาะหนังตะเกาหนังอันนี้เนาะ
ฮะ เออ
หนังนาคี
ทางหน้าที่
สีพลึมสีพลึมก็คือ
คำแก้ว มันเป็น
อวัยวะเพศนะ ผู้ชาย
คนก็สิอยากน้อยนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นมื้อสุดท้ายเนาะทุกคน
ยางเข้ามา ภายในอาณาเขต เรียบร้อย บุญวัดภูแต่ละปีบูธสินค้าหลายเลยนะโลกปีนี้พอมาตามหาบูธสินค้าบ่เคยมามีเห็นครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งที่ครั้งแรกหลายบูธแต่ละประเทศ เลยแถวนี้ สู้บรรยากาศแถวนี้มีเห็นอยู่ทุกคนก็หลายเติบบรรยากาศสุดท้ายแล้วบรรยากาศตอนนี้ ประมาณ สามสี่โมงนี่แหละ แต่ที่พากันไปพอดีตะเวนเวทีผู้
โอ้ยถ่ายรูปมุมนี้นี่คือสิงามเว้ย
ไม่ได้เด็ดเลย ดีเว้ยพอดีตะเวนตกพอดีเลยตอนนี้ตะเวนยังทันได้ตกเนาะแต่ว่ามันบังผู้พอดีเออ
สะไอ้เธอไอ้เธอ
ตะเวน ไปแล้ว
ไอ้เธอชีวิตแบบไหนใช้ชีวิตแบบ slow life ขนาด
คนอินดี้เด้
<laughs> กะยา กะ กะยากะยาตัวหั่นน่ะ <laughs> นอนอยู่ไสก็ได้ต่อ <laughs> โอ้ยถ่ายรูปมุมนี้เว้ย
ครับเส้นทางอันนี้นะ มาไม่ใช่ฝนมึงมีเยอะป่ะ
<laughs> อย่างข้าวปุ้นว่ะ ว้าย โอเค ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวปุ้นเนาะทุกคน
อาหาร
อืม
อาหารอิตาเลียน
อาหารอิตาเลียนแบบ เฮากินแตะก่อนเนาะทุกคน เนี่ย
ยุคคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเหาะเดินเฮอค้นหาทวีปอเมริกา มาเลยจัดมาหนึ่งถ้วย โอ้ ลาวนูเดิลเบิ่งเอาความไฮโซ เบิ่งแต่บอนกินนี่ก็ คือ เทศกาลอยู่ลาวเฮาเนี่ย บุญเดือนสามเนี่ยมันจะพร้อมกันหลายบ่อนเด้วัดภูจำปาสักธาตุพนม ธาตุเมืองเก่า ธาตุนางลาว ธาตุโพน และ ในแต่ละบุญแต่ละบุญนะสิ่งที่ค่อยโปรดปรานที่สุดเวลาไปบุญเหล่านี้นะคือ เขาจะมีแม่ค้าข้าวปุ้นห้ามแนวนี้นะขายอยู่ทุกงาน เป็นเรื่องที่ มีโคตรพลาด มามาเอาแอคเซสซอรี่มันมา เออ
<laughs>
ครอบครัวนะฮักซอยกันทำมาหากินเห็นบ่ มาแม่ใช่ผลมึงมีเอาบ่
เอาถ้วยหนึ่ง
นี่เอาเข้ามันเนี่ยถ้วยนึง โอ้ขอบเจอหลายๆ
แล้ว
นี่ซุ่ม
เอาอันนั้นไปใส่ละ
ตัวเพิ่มรสชาติเป็นบูสเตอร์อันนี้นะ โอ้ยสุดยอดเลย อันนี้ก็เป็นตัวเพิ่มรสชาติคือกัน เป็นกะปิ ที่ผลิตจากกุ้งทะเล ในแถบแอนตาร์กติกาแถวแถวขั้วโลก นี่มันเอามาคือๆแต่ละอันนะฟาดมาครึ่งโลกคุณมามาใช่คุณนั่ง
อืมตอนนี้ก็กินข้าวปุ้นแล้วแล้วเนาะทุกคน เกมลุยต่อไปนี่
แซ่บ ป่ะปุ๊
มีแห้งแล้วก็ลุยอัน ขึ้นปราสาทเออบ่แม่นขึ้นนั้นภูต่อ
ไปฮอดแต่ประสาทวัดภูนี่
<laughs>
มีวัดภูน้ำผูดอก กูจะขึ้นสิขึ้นโลดภู ขึ้นไปปราสาทนางคำแก้วนี้
คนเริ่มมาแล้วบน คนเริ่มมาหลายแล้วใช่ไหม
แม่ค้าแม่ค้าข้าวปุ้นเขาที่ลงมาตอนแรกๆนั่นนี้มันตะเวนรับผู้เลยเด้ ตอนกลางเว้นมันฮ้อน เอาได้เติมพลังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิพายางขึ้นไปพุทธละ เครื่องปราสาทวัดภู แต่ยางเลาะๆเละๆแถวนั้น แต่ก็พากันกลับจะนอนก็ได้ได้อยู่หก มือแรงเขาเวียนเทศได้นี่
เออเพราะว่า
ความสวยงาม มาขึ้นมาพี่
ของ
ขายชกกับเจ้าอีก
อาจจะดีไม่แห้งเด้อพอเด้อบุญคำนำสู้เด้อ อ่ามีโศกมีไส้ทั้งมาทั้งกลับมีโศกมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งมาอ่าเจริญพรอาจจะดีไม่แห้งอาจจะเจริญพรเข้ามาเลยเนาะทั้งบอกไม่ออกผู้อยากร่วมอุปโมทนาอยากต่อยอดบุญยอดกุศลอยากสร้างบุญก่อต่อบุญเติม
นี่ทุกคน
ตัวผู้ไม้โตอยากเสียงโศกเสียงซี่เนาะเจริญพรได้
แมลงเขาเจ้าจะเวียนเทียนเนาะแมลง
มายุ่งมาแล้วเนี่ย
เนาะต่อยอดก็มีเสียงซี่ก็ได้
ฮะ
มายุ่งมาแล้วเนี่ย
หัวน้ำมนต์ก็มีผูกแขน
เออ
แต่มีแต่ปูแบบเรียบงามเลย
ก็ได้ อาเจริญพรเข้ามาเลยเนาะเข้ามาเลยบอกไม่ออกเข้า มาฮอดแล้วก็ยกใส่หัวยอใส่เข่าปรารถนาเอาเด้อ
งามอลังการดูคันเก่าแก่ ว้ายสุดยอดเลย
อาเพิ่นจะมาทำบุญบ่ปรารถนาตั้งเสียวหยังเป็นที่เพิ่งมีแต่ปรารถนา
ยอด
งู
เป็นแต่ญาติเลยนี่
ขังขนาด โหทางเทิงก็จะเป็น
กับปราสาทหนึ่ง
น่ากลัวน่ากลัว
มากันปูด้วยเนาะ
ฮะ
ก็ต้องก็คืนนะนะ
อ่ะ
เขามีนำ
เฮ้ยตอนนี้น่ะ
ไอ้ขอถ่ายรูปหน่อย
ใช่พล
ถ่ายมองไหน ตัวนั้นก็เจ้าบูรณะไม่ได้ตัวนั้นถึงแล้ว
เออมันบอลเลอร์ที่เสียหายเพิ่นก็ บูรณะใหม่ต่อเติมใหม่ โอ้ยลายอย่างสวยงามเลยนี่คือสุดยอดศิลปะเก่าแก่ของชนชาติขอมที่เคยยิ่งใหญ่ ป่านนี้ มีมนต์ขลัง อ้าวมาพี มาฮอดนี้แล้วไปพุทธกระสุดมีมีทางลง เราต้อง ไปลงที่ทำไม
เออเออข้างเก่า
เออไปกลับไป
ขอองค์นางมิ่งมาที่ไปนอนซ่อนสนองกับองค์กษัตริย์ไทยองค์กษัตริย์โลกองค์ฟ้าเทระโยยกมอนท่านโยธา
พิตาชีกุ้งแบบนี้มามาปล่อยดินเนาะ งามเลยปล่อยนะ
สิ่งนี้แสนประเสริฐแท้โลกทางมหาคุณแม้แต่มีแนวใดก็พร้อมทางถวายบุญมีใจกรุณาเกื้อถึงเกื้อแจกแบ่ง แม่ก็ต้องคุณเจ้ามากมายเด้อดีได้เด้อเด้อ ติดตามมาด้วยศรัทธาของแม่ออกแม่
Check.
กูคิดว่าเขาจูดบั้งไฟ
ซาวซิก
เนาะกูคิดว่าเขาจูดบั้งไฟซั่นดอก
ซาว
เฮ้ย one check hello เฮ้ย อีหยังวะ hello
<laughs>
เฮ้ย อีหยังวะ hello
ตอนแรงๆระวังล้มเลย
check hello อีหยังวะอ่าฮะเฮ้ย
อีหยังว่ามา
แรงฮ้อน แห้งแล้ง เพราะฉะนั้นคนที่มาบนวัดภูกับเวลาที่เหมาะสมก็คือตอนแรกๆตอนที่ตะเวนลับภูไปแล้ว วันนี้คือมื้อวันที่ เก้าสี่เดือนสอง เก้าสี่บุญวัดภูมื้อสุดท้าย
กลับกลับกรอน พอน
เอา
มือดิ
เจ้าอยู่นั้นได้เจ้าเดี๋ยวบอกเขาไหม
ตอนนี้คนเริ่มมาแล้วเนาะตอนนี้ คนเริ่มมาแล้วแต่ว่าเรากำลังกลับ
คนอื่นกำลังมาเฮากำลังมือ
อืม
มาตอนที่คนอื่นมือเฮามา
<laughs>
โอ้นี่บังเขาหลาม โอ้มีทีมก็ได้ค่อยเบิ่งก็เป็นตาแซ่บแล้ว บังเทาเลอ ถือแน่มัน กูสิถือบังข้าวหลามบัดนี้ บังเทาเลอ สิบพันนะสี่บังเนาะ
ใครที่ไกลไปไกลมาเนาะทุกคน มื้อสุดท้ายแล้วมาซื้อบังคลามเป็น signature ของ อ่าแขวงจำปาสักเนาะ ซื้อของฝากของต้อนกลับบ้านกลับซ่อง
มันเทาเลอ
ถ่ายมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้ตัดตัดทิศนะ
ทิศหน้า
กระทรวงเข้ามามื้อนี้
<laughs> ส่วนเขามาวันนี้แต่ว่าคลิปตัดทิศหน้าเนาะ
ไว้เธอหน้าเจ๊งตอนนั้นมันกินง่ายแน่ มันเอามากันหลายคนแล้วรถมันแย่แล้วมันแกะแล้วมันขี้เยอะเต็มเลยอยู่รถเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยซอยมีวิธีซอยอยู่จะน้อยแป๊บนึง
ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเดินทางกลับเนาะเพราะว่าเรามีเวียกอยู่อันปากเซเนาะทุกคน คนตอนนี้ก็เริ่มมาหลายแล้ว เพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้วมันอากาศก็เริ่มเย็นแล้วเนาะอืมนี่แต่เฮาแต่ว่าเฮาก็กำลังจะกลับเนาะตอนนี้